มากินกันจ้ามากินกันจ้ามากินกันจ้า ที่ร้านแคนาบิดแคนาบิดแคนาบิดขนมจีบต้มแล้วก็พิซซ่าทอดนะจ๊ะเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์จันทร์ถึงอาทิตย์10 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น10 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นจ้า อยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 ไม่สะดวกมากินก็โทรมาสั่งก็ได้นะคะ 0816304622 และไลน์มาสั่งก็ได้ @lina.gang ค่ะ @lina.gang ค่ะ ไม่มีอะไรให้จิ้มเหรอ จริงๆมันต้องมีมายองเนส มายองเนสนะ ต้องจิ้มกับมายองเนส มันต้องใส่ชีสด้วยเนี่ยนี่มันไม่มีชีสไหมมีชีสมีชีส พิซซ่าทอดพิซซ่าทอด อืม พิซซ่าทอดอร่อยมาก ไม่รับโทรศัพท์ <coughs> พิซซ่าทอดอร่อยมากเนี่ย อ้าปากอ้าปาก หิวน้ำมากเลยมีน้ำมะพร้าวกินไหม ขอหน่อยคันคอ นี่ขนมจีบต้ม อร่อยมาก มากินได้มากินได้มากินได้ มากินเลยค่ะมากินเลยค่ะขนมจีบต้มขนมจีบต้น อันนี้พิซซ่าทอดพิซซ่าทอด เคยกินไหมพิซซ่าทอดอร่อยมาก อร่อยมากๆค่ะ ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่120/112 เป็นตึกแถวหนึ่งคูหาอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2นะคะ มากินได้เลยค่ะมากินได้เลยค่ะ เปิดทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นจันทร์ถึงอาทิตย์จันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ ถ้าไม่สะดวกมากินโทรมาสั่งก็ได้ค่ะ 0816304622 หรือไลน์มาสั่งก็ได้ @leena.gang @leena.gang ไลน์มีแอดนะคะ leena.gang ค่ะ @leena.gang @leena.gang ค่ะ ค่ารถคิดตามระยะทางค่ะ